และสำหรับวันนี้นะคะเราเริ่มต้นข่าวกันที่ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ได้ประทานแจกันดอกไม้ให้กับคู่สมรสค่ะ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ โปรดให้ผู้แทนพระองค์นำแจกันดอกไม้ประทานแก่คู่สมรส โดยมีนายณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรี เป็นผู้แทนรับมอบ พร้อมด้วยนายองครักษ์ทองนิรมน หัวหน้าสำนักงานจังหวัดเพชรบุรี นายภัคพัฒน์ทรงวัฒนายุทธในอำเภอชะอำ นายสุขุมองอาจกำนันตำบลสามพยา นายกอบตสามพยา ผู้ใหญ่บ้าน แขกผู้มีเกียรติและครอบครัวคู่สมรส เข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียงกัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ทรงพระกรุณาประทานแจกันดอกไม้ให้แก่คู่สมรสคือ นางสาวภาวิมลทรัพย์มาและนายพานุพงศ์สิริภาคไพบูลย์เนื่องในโอกาสพิธีมงคลสมรส ณ บ้านเลขที่หนึ่ง ตำบลสามพยา อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ในการนี้คู่สมรสได้รับมอบแจกันดอกไม้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฬาภรณ์ ณ บริเวณงานพิธี จากนั้นได้ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้พูดคุยและกล่าวอวยพรให้แก่คู่สมรส พร้อมกันนี้คู่สมรสและครอบครัวรู้สึกปลาบปลื้มปิติเป็นเกียรติแก่วงศ์ตระกูลและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้